สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุขุสุคน มาเจอมาเจอกันอีกแล้วตอนเช้าๆหกโมงครึ่งค่ะ <coughs> ขอขออภัย มื้อนี้อาบน้ำจ้ะ มื้อนี้อาบน้ำตอนเช้าฮ้อน เมื่อคืนนอนฮ้อนเหงื่อแตกเหงื่อแตนพี่น้องพาพี่น้องมากินข้าวไข่ต้มไข่ต้มยางมะตูมไข่ต้มเมื่อวานนี่อีนางกินข้าวไข่เจียวแม่นบ่ก่อนออกเฮ็ดงานโอ้ยดีดเบิดมื้อเบิดเว็นพี่น้อง ดีดคักดีดแน่เมื่อวานนี่ข้าวไข่เจียว <laughs> ยิงยาวเจ็ดชั่วโมงเลยพี่น้องค่ะบ่เบรกบ่หยัง ยี่สิบห้องเสร็จ มื้อนี้มื้อนี้ก็เลยกินข้าวไข่ต้ม มาลองเบิ่งมาดูมาลองเบิ่งกันว่า ระหว่างข้าวไข่เจียวกับข้าวไข่ต้มอันไหนมันสิดีกว่ากัน มา ไข่ต้มใส่น้ำปลา บรรยากาศข้างนอกก็ฝนตกอีกคือเก่าพี่น้อง แซ่บ <coughs> ต้องกินข้าวไปก่อนค่ะบ่บ่มีแรง ไม่ได้บ่มีแรงแม้แต่จะเข็นรถพี่น้องค่ะ <laughs> ต้มไข่สองใบมาเนี่ย เมื่อวานนี้ขึ้นนอนแต่สี่ทุ่มครึ่ง หลับประมาณห้าทุ่มมั้ง หลับไปประมาณชั่วโมงหนึ่งตื่นมาเที่ยงคืนเจ็บเหี่ยว <laughs> ตื่นมาแล้วก็มานอนต่อแล้วก็ยิงยาวเลยพี่น้อง ยิงยาวหกโมงเลย อืม ปวดมือ นอนตื่นมานี่มือเป็นตะคริวตลอดซุมื้อ ตั้งแต่เฮ็ดงานทำความสะอาด พอเวลาหนูล้างห้องน้ำนะ จับไม้แปรงขัดส้วมแม่นบ่ ล้าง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 แบบนี้แหม ล้างแบบทั้งกดทั้งขัดทั้งกดทั้งขัดอะแหม มื้อหนึ่งยี่สิบกว่ายี่สิบห้องยี่สิบกว่าห้อง แล้วหนูถนัดขวา เช็ดฝุ่นเช็ดหยังก็ใช้มือขวา อืม อืม พอแล้วมื้อนี้กินข้าวบ่เบิด ไปเตรียมตัวไปเฮ็ดงานกัน
เข้าเฮ็ดงานกันค่ะมื้อนี้เข้างานสายจักหน่อยหนึ่งแปดโมงครึ่งแล้วพี่น้อง เพราะว่าอีนางเดินทางมาถึงเมืองวอสแม่นบ่ อีนางแล่นไปโรงเรียนแป๊บหนึ่งค่ะเพื่อที่จะเอาหนังสือไปคืนครู หนังสือเรียน เอ หนึ่ง เอ สอง อะค่ะ พอปิดเทอมซัมเมอร์แม่นบ่ โอ้ยนางเมื่อย แล่น แข่งกับเวลา พอเปิดเทอมปุ๊บอีนางก็ได้กลับไปเรียน บี หนึ่งค่ะ บี หนึ่งเนาะค่ะเนาะแต่ว่า บ่มั่นใจว่าจะได้เรียนอยู่โวสหรือว่า ได้เรียนอยู่ดาแลโอ้ยเมื่อย โอ้ยหายใจบ่ทัน อีนางกำลังจะเข้าเฮ็ดงานพี่น้อง โอ้ย ไปไปเฮ็ดงานกัน ชีวิตต้องสู้ โอ้ยเมื่อยแฮง สแกนนิ้วเสร็จเรียบร้อย ไปเบิ่งกันค่ะว่ามื้อนี้อีนางจะได้จักห้อง โอ้ย โอ้ยชีวิตมาสายกูมูพี่น้องบ่มีผ้าใส่ซ้ำ <laughs> ผ้าสีแดงบ่มีใส่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวต้องแล่นไปขอแบ่งเอากับหมู่เอา ผ้าเบิดค่ะ โอ้ย
มาถึงสายกว่าหมู่ค่ะ เข้างานนี่ต้องฟ้าวเข้าแต่ว่าอีนางก็มา มาทันมาให้ตรงเวลาบ่ได้ดอกพี่น้องเพราะว่า มากับรถเมล์เนาะเอ้ยรถเมล์ว่าซั่นรถไฟ มาถึงสายกว่าหมู่ผ้าสีแดงบ่ได้ซ้ำผ้าล้างห้องน้ำพี่น้องเดี๋ยวไปขอเอาแบ่งเอากับหมู่เอา <laughs> โอ้ยชีวิต ไป มาเอาผ้าเสร็จแล้วก็ขึ้นไปมื้อนี้ได้เฮ็ดชั้นห้าจ้ะ ไปทำงานฟ้าวแล่นค่ะ สายกว่าหมู่แล้ว
ถึงช่วงพักเบรกแล้วพี่น้อง <coughs> พักเบรกอีนางบ่ได้เว้าหยังดอกค่ะ เพราะว่าหมู่มีหมู่นั่งอยู่นำ เขาเว้าหยังกันบ่รู้ มื้อนี้หิวข้าวค่ะ พลังข้าวข้าวไข่ต้มบ่มีพลังคือข้าวไข่เจียวเลยพี่น้อง <laughs> มื้อนี้ได้เฮ็ดยี่สิบห้าห้องจ้ะ แล่นปั่นเฮ็ดคนเดียวยี่สิบห้าห้อง เติมพลังก่อนจักหน่อย อาหารฝรั่งมันมีแต่แบบนี้แหละครับ อาหารอ่าพักเบรกแบบเดิมๆบ่มีหยังอีนางลุกไปเอากาแฟพี่น้อง ไปกดกาแฟคาปูชิโน่มากินกัน มากินกับขนมปัง อีนางคิดอยากจะห่อข้าวมาอยู่ค่ะ แต่ว่าขี้คร้านห่อและอีกอย่างหนึ่ง ที่ทำงานเขาหักเงินค่าอาหารเนาะค่ะ หักบ่หลายดอกพี่น้องประมาณสามสิบโครนนี่ล่ะมั้งอีนางจำบ่ผิด เพราะว่าเขาบ่อนุญาตให้พนักงานออกไปข้างนอกระหว่างเฮ็ดงาน ระหว่างอยู่ในเวลางานเนาะค่ะเนาะ เราเฮ็ดงานในโรงแรมจั่งซี้น่ะ บางห้องเราเราเฮ็ดห้องลูกค้า stay over จั่งซี้น่ะพี่น้อง แบบว่าลูกค้าเขายังอยู่ต่อแต่ว่าเราเข้าไปเฮ็ดทำความสะอาดในห้องลูกค้าจั่งซี้น่ะ ของเขิงอิหยังจั่งซี้น่ะ เขาย้านแบบว่าขโมยของลูกค้าอิหยังประมาณนี้นะ พี่น้องนึกออกบ่เขาก็เลยแบบว่าพอคันเราเข้างานปุ๊บ เราจะบ่มีสิทธิ์ออกไปไสเลย นอกจากรอเวลาเลิกงานอย่างเดียวถึงจะออกไปข้างนอกได้เนาะค่ะเนาะ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยจะต้องมีอาหารให้พนักงาน แล้วก็เก็บเงินพนักงาน ค่าอาหาร เก็บบ่หลายดอกนิดนิดหน่อยหน่อยพี่น้อง มื้อนี้ก็กินแค่นี้แหละค่ะ แล้วก็มีเค้กนำหน่อยหนึ่ง กดกาแฟเอาไว้ค่ะ ลุกไปเอากาแฟก่อนพี่น้อง พักเบรกครึ่งชั่วโมง กินเสร็จแล้วก็ฟ้าวขึ้นไปแล่นปั่นเฮ็ดห้องต่อ แพนเค้กใส่น้ำผึ้ง น้ำผึ้งออกเปรี้ยวๆค่ะ จักน้ำผึ้งอิหยังบุ บางมื้อก็มีข้าวค่ะ เป็นข้าว เป็นอาหาร เป็นข้าว มื้อใดได้กินข้าวก็มีแรงอยู่ แต่ส่วนมากก็จะเป็นแต่แบบนี้แหละค่ะ กินนิดนิดหน่อยหน่อยพอมีแรงแล้วก็ไปเฮ็ดงานต่อพี่น้อง เคยมีคนถามอีนางค่ะว่า อั่น งานก็เฮ็ด แถมยังเรียนไปนำ ตื่นแต่เช้าเดินทางก็ไกล เอาเวลาไหนมาถ่ายคลิป ลงคลิปมื้อละสองคลิปสามคลิป ก็เวลานี้แหละค่ะพี่น้อง <laughs> เวลานี้แหละค่ะ ว่างยามใดก็ถ่าย อีนางถ่าย เอ่อ เฮ็ดคอนเทนต์เกี่ยวกับชีวิตของอีนางเนาะค่ะ อยู่เมืองนอกเมืองนา ก็ถ่ายแบบนี้แหละค่ะ ถ่ายชีวิตประจำวันนี่แหละพี่น้อง นี่แหละ มีเวลาก็ถ่าย บ่มีเวลาก็บ่ถ่าย ถ่ายเก็บเก็บเอาไว้รวมรวมกันแล้วก็ไปตัดต่อคลิปค่ะ ตัดต่อเสร็จแล้วก็อัปโหลดลง คันว่ามื้อไหนว่างมื้อไหนหยุดก็ได้ถ่ายอยู่สี่ห้าคลิปถ่ายไว้ ถ่ายเสร็จแล้วตัดต่อเสร็จแล้วอัปโหลดลงแล้วก็ตั้งเวลาลงเอาพี่น้องค่ะ เฮ็ดจั่งใดก็ได้ค่ะ แต่พยายามให้ได้ อ่า มี มีคลิปวิดีโอลง YouTube ทุกมื้อ มื้อละคลิปก็ยังดีจ้ะ กินกาแฟกับขนมปัง ขนมอันนี้มีช็อกโกแลตนำหน่อยหนึ่ง อีนางมักอยู่จ้ะ นางมาเฮ็ดงานก็แบบนี้แหละค่ะ บ่ค่อยมีหมู่ บ่ค่อยมีผู้ใดเว้านำ เพราะว่าเว้ากับเขาบ่รู้เรื่อง <laughs> ส่วนมากแล้วเขาก็จะเว้าแต่ภาษาบ้านเขาค่ะ เพราะว่าเขามีคนประเทศนั้นหลายเนาะค่ะเนาะ เขามาเฮ็ดงาน ตอนนี้อีนางมีเป็นคนไทยคนเดียวจ้ะ จะมีพูดคุยกับ อ่า เพื่อนร่วมงานแหน่ หัวหน้างานแหน่ ก็ต่อเมื่อสั่งงานกันพี่น้อง มื้อนี้มีเค้กให้กินนำ เค้กนี่บ่ได้มีซุมื้อเดะ นานนานทีจะมี แต่ว่ามื้อนี้นี่เขาจัดแบบว่าสวยมากเลย ลุกอีกแล้ว ลุกบ่อย ลุกบ่อยจริงจริงเลย กินบ่แล้วจักเทื่อ เฮ็ดงานอยู่นี่นี่ต่างคนต่างเฮ็ดค่ะ แล้วก็เฮ็ดเฉพาะของเจ้าของเดะ บ่มีแบบว่า จั่งใดล่ะ จะ จะบอกว่าบ่มีน้ำใจช่วย ช่วยเหลือกันแบบนอกเหนืออย่างอื่นน่ะแหม นึกออกบ่ แบบว่าเฮ็ดงานกับฝรั่งเนาะจ้ะพี่น้อง เขาเฮ็ดของเขา เขาเฮ็ดแต่ของเขาน่ะ นึก นึกออกบ่ อีนางก็บอกบ่ถูก อธิบายบ่ถูกเว้ย เฮ็ดงานกับคนไทยนำกันกับฝรั่งมันแตกต่างกันเดะ คนไทยยังพอแบบว่าช่วยเหลือกันนิดนิดหน่อยหน่อยแม่นบ่ อย่างขยงขยะนี่ เออ เอาไปถิ้มให้กันได้ กงแก้วก็ช่วยกันเก็บนู่นนี่นั่น แต่ว่าฝรั่งบ่แม่นจั่งซั้นเดะพี่น้อง ของเฮ็ดไผเฮ็ดมันเลยเดะ แต่ก็ดีค่ะ สนุกดี มีความสุขในการเฮ็ดงานเนาะพี่น้องเนาะ ไปค่ะ สู้งานกันต่อ
เลิกงานแล้วจ้ะพี่น้องมื้อนี้ <laughs> กำลังจะเตรียมตัวกลับจ้ะ ยี่สิบห้าห้องค่ะมื้อนี้โอ้ย พี่น้องค่ะแต่ก็เสร็จทันอยู่ ตอนนี้นางร้อนเว้ยอีนางบ่ฮู้ว่าข้างนอกมันร้อนหรือว่ามันหนาวเออถือเอาก็ได้เดี๋ยวคันว่าข้างหน้าข้างนอกมันร้อนเอ้ยข้างข้างนอกมันหนาวก็ค่อยใส่ กลับบ้านจ้ามื้อนี้นั่งรถเมล์กลับมื้อนี้มีรถเมล์ตอน ตอนจักโมงวะ สามโมงสี่สิบแปดจ้ะ คันว่ารอรถไฟก่อนนู่นน่ะสี่โมงสิบนาทีรถไฟไปกลับรถเมล์ดีกว่าเนาะค่ะผ่านผ่านบ้านอยู่ อีนางกด รหัสออกแล้ว มื้อนี้ยี่สิบห้าห้องแล่นจังว่าพี่น้องค่ะแต่ก็เสร็จทันอยู่ เสร็จทันได้ดูดฝุ่นช่วงทางเดินแล้วก็ได้ซอยหมู่อยู่ ซอยหมู่ถือว่าเฮ็ดชั้นชั้นเดียวกันค่ะโอ้ยฝนมันตกปรอยๆอยู่ตอนนี้ โอ้ยเฮ็ดงานเหงื่อแตกพากๆพี่น้องเอ้ยออกมาข้างนอกคือสดชื่นแท้เนาะ หิวน้ำอยู่ค่ะกรอกน้ำมากินนำแต่ยังบ่ทันได้กิน กลับบ้านกันพี่น้องหมดอีกวันหนึ่งเนาะค่ะเนาะพรุ่งนี้สู้งานต่อจ้ะ เฮ็ดงานอีกสองมื้อ แล้วก็หยุดหยุดวันศุกร์ค่ะแล้วก็ต่อวันเสาร์ เฮ็ดงานวันเสาร์หยุดมื้อเดียววันศุกร์ เฮ้ย ดีใจที่มีงานเฮ็ดพี่น้องเฮ็ดงานก็เฮ็ดเต็มที่เนาะค่ะเนาะ ให้เขาเห็นความสามารถของเราเราจะได้งานหลายๆ <laughs> ฝนรินๆพี่น้อง บ่ค่อยหนาวปานใดดอก กลับไปซักเสื้อผ้าอีกค่ะเสื้อผ้าบ่มีใส่ละชุดชั้นในอีนางบ่มีใส่ชุดชั้นในมีแค่บ่กี่ตัวมีอ่าใส่แค่ อาทิตย์ต่อต่อต่ออาทิตย์ถามว่ามี มีอันมีตัวใหม่บ่ก็มีแต่ว่าบ่บ่ได้ใส่ บ่ได้เอาออกมาใส่ ใส่ตัวเก่าก่อน <laughs> ขี้คร้านซื้อ ตั้งแต่อีนางมาอยู่เมืองนอกนี่ หนึ่งปีเจ็ดเดือนเอ้ยหนึ่งปีแปดเดือนหรือเปล่าวะแปดเดือนหนึ่งปีแปดเดือน เพิ่งซื้อเสื้อในอยู่เมืองนอกแค่สามตัวพี่น้อง นอกนั้นบ่ได้ซื้อกางเกงในบ่ได้ซื้อนอกนั้นซื้อมาจากเมืองไทย ซื้อมาจากเมืองไทยเอามาใส่ค่ะยังบ่ทันพร้อมซื้อ <laughs> เสื้อในนี่คันว่ามันบ่พังเหล็กบ่หลุดใส่แล้วนมบ่เหี่ยก็ <laughs> ก็บ่ได้ซื้อดอกพี่น้องค่ะก็ยังใส่ตัวเดิมอยู่นั่นล่ะรอรถเมล์ อ่ารถเมล์มาพอดี <sighs> ไปค่ะขึ้นรถเมล์กลับบ้านกัน ไปหากินข้าวแซ่บๆบ่ค่ะ ไปไปรถเมล์มาแล้ว อันนี้นี่อีนางปิดเสียงเนาะค่ะเนาะเพราะว่านั่งอยู่เทิงรถเมล์เขาเปิดเสียงเพลงอีนางบ่สามารถเอาเสียงเพลงเข้า ในกล้องได้พี่น้อง นั่ง รถกลับบ้านอากาศสดชื่นค่ะมื้อนี้ ทั้งรถเมล์มีแค่บ่กี่คนพี่น้อง เอาบรรยากาศข้างทางมาฝากจ้า ระหว่างทางกลับบ้านคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ค่ะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมเมียฝรั่งบ้านนอกเนาะค่ะเนาะ ขอให้ทุกคนมีความสุขอยู่ดีมีแฮงเด้อพี่น้องเด้อ อีนางก็อยู่ดีมีแฮงค่ะสู้ๆกันไปจ้ะแล้วพ้อกันคลิปใหม่ค่ะบ๊ายบาย